ท่านผู้ชมครับผม วิชาญช่วยชูใจนะครับ วันนี้ผมมาสำรวจเส้นทางท่องเที่ยวชุมชนที่ บ้านพรุนะครับก็ ตั้งใจจะทำเส้นทาง ท่องเที่ยวชุมชน รอบเมืองหาดใหญ่นะครับฝั่งบ้านพรุ บ้านไร่ ปะตงนะครับอีกสักเส้นทางหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับมาเจอ น้องบ่าวนะครับโทรศัพท์ ไปหาผมนะครับแล้วก็ อยากจะชวนทัวร์ทางไทยท่องเที่ยวชุมชนเนี่ย มาทำ ท่องเที่ยวชุมชนที่ตำบลบ้านพลุด้วยนะครับ ผมก็เลยลงมาสำรวจนะครับแล้วก็ลงมาพบปะกันนะครับ ทำไมจึงโทรไปชวน พี่วิชาญให้ลงพื้นที่ครับ
คือผมได้ติดตามพี่วิชาญแล้วก็ ก็ได้ติดตามว่าเขามีพี่วิชาญได้จัดกิจกรรมท่องเที่ยวชุมชนนะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ย ในชุมชนของเราเนี่ยครับซึ่งผมเองเป็นประธานชุมชน ในชุมชนเขตนี้ครับซึ่งเรียกว่าชุมชนเขตแปดนะครับเทศบาลเมืองบ้านพรุเราก็จะมีสถานที่ที่น่าสนใจหลาย ๆ ที่ ก็เลยอยากเชิญชวนคณะท่องเที่ยวชุมชน ได้ให้โอกาสแวะมาท่องเที่ยว แล้วก็มาทานอาหารในร้านอาหารในชุมชนของในเขตแปดของเราอะครับ
ครับ คิดว่า ท่องเที่ยวชุมชนเนี่ยมันจะมีประโยชน์อย่างไรกับชุมชน ถ้าท่องเที่ยวชุมชนมาเนี่ยชุมชนจะได้อะไรจากการท่องเที่ยวจากนักท่องเที่ยวครับ
สิ่งที่คิดว่าจะได้นะครับหนึ่งก็คือ เอ่อการกระจายรายได้ให้กับชุมชนนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านค้าภายในชุมชนร้านกาแฟ ร้านอาหาร หรือแม้กระทั่งเอ่อร้าน โอท็อปสินค้าโอท็อปต่างๆเรา อาจจะได้การ เอ่อได้การรับการเผยแพร่ออกไปอะครับ
ครับในขณะเดียวกัน ท่องเที่ยวชุมชนมาเนี่ยชุมชนก็จะได้เกิดการพัฒนานะครับการเชื่อมโยงเป็นเส้นทางท่องเที่ยวนะครับพัฒนาคุณภาพของสินค้าพัฒนาบ้านเรือนให้สะอาดขึ้นนะครับจุดนี้ที่ผมแวะมาเนี่ยท่านผู้ฟังครับนี่เป็น ร้าน กาแฟนะครับร้านกาแฟ แล้วก็ มีสวน ฝรั่งนะครับเป็นร้านกาแฟอยู่ในสวนมีสวนฝรั่งนะครับนี่มีส้มโอด้วยนะครับส้มโอก็ลูกสวยๆนะครับบรรยากาศภายใน บ้านเนี่ยก็เป็นบ้านสวน บรรยากาศดีทีเดียวนะครับ คนบ้านพลุ กับการท่องเที่ยวเนี่ยความจริงมาเลเซียนักท่องเที่ยวมาเลเนี่ย ก็มีจำนวนไม่น้อยนะครับที่แวะมากินอาหารที่บ้านพลุแวะมา นอนพักที่บ้านพลุแวะมาเที่ยววัดที่บ้านพลุนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ บ้านพลุ ก็ยังเป็นทางผ่านของนักท่องเที่ยวเนี่ย อยากให้ นักท่องเที่ยวคนไทย มาท่องเที่ยวชุมชนบ้านพลุเพื่อดึงดูด นักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาด้วยจะได้ตามมาด้วยเนี่ยมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างครับคิดยังไง
ครับผมตรงนี้นะครับถ้าเกิดมีนักท่องเที่ยวเข้ามานะครับนักท่องเที่ยวชาวไทยเข้ามาเยอะๆแล้วก็จะเป็นการประชาสัมพันธ์แล้วก็จะได้เป็นการพัฒนาการท่องเที่ยวชุมชนภายในชุมชนของเราพัฒนาเรื่องผลิตภัณฑ์ต่างๆ ของเราอะครับเพื่อที่จะได้รับคำแนะนำจากนักท่องเที่ยวชาวไทยก่อน
อืม
แล้วก็เพื่อพัฒนาให้นำเสนอกับนักท่องเที่ยวต่างชาติได้ครับ
ครับ ติดตามทัวร์ทางไทยท่องเที่ยวชุมชนมาก็พอสมควรเท่าที่ฟังนะครับอมองทัวร์ทางไทยมองท่องเที่ยวชุมชนที่ทัวร์ทางไทยทำอยู่เนี่ยมองยังไงบ้างคิดเห็นยังไงบ้างครับ
เอ่อความคิดส่วนตัวผมนะครับผมว่าการทำทัวร์ทางไทยท่องเที่ยวชุมชนเนี่ยครับ เอ่อส่วนตัวผมผมคิดว่ามีประโยชน์กับชุมชนมากครับเพราะว่าเป็นการกระจายรายได้ไปสู่ชุมชนส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งเป็นการเผยแพร่สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆที่อยู่ตามมุมเมืองต่างๆไม่ว่าจะเป็นที่ผมเคยเห็นมาก็คือสะบ้าย้อย
อืม
หรือว่าหลายๆที่ก็เป็นที่ที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อน ผมก็ได้เห็นในในในเฟซของทัวร์ทางไทยท่องเที่ยวชุมชนนะครับ
ครับครับท่าน ผู้ชมนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่ ติดตามรับฟังรายการนะครับ วันนี้ผมสำรวจเส้นทางที่ บ้านพลุนะครับแล้วก็อาจจะเชื่อมโยงไปบ้านไร่ เชื่อมโยงไปปะตงทุ่งลุงนะครับเพื่อที่จะทำเส้นทาง ท่องเที่ยวชุมชนรอบเมืองหาดใหญ่ณฝั่งนี้นะครับวันนี้ผมเข้ามาที่น่าสนใจนะครับมา ร้านแซบซอยสี่นะครับเมื่อสักครู่ก็กินอาหารที่ร้านแซบซอยสี่นะครับกินอาหารเที่ยงมื้อเที่ยงเสร็จเนี่ย ก็มากินกาแฟนะครับตอนนี้กำลังนั่งอยู่ในร้านกาแฟในสวนเนี่ยนะครับก็มากินกาแฟอีกสักครู่ผมจะขึ้นไป วัดป่าแสงธรรมนะครับ ไปดูวัดป่าแสงธรรมแล้วอยากจะสำรวจจุดอื่นๆของบ้านพลุนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ย ตอนเย็นเนี่ยผมตั้งใจจะ ไปวัดภูผานะครับไปวัดนกยูงนะครับไปเวลาเย็นนะครับเพราะว่าท่านเจ้าอาวาสบอกว่า ตอนเย็นนะครับนกยูงจะลงมาเยอะนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรายการนะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ